อุ้ย โอ้ สวยซะด้วย
มองอะไร
แม่ เขาก็มองเมียเขาว่าไง เอ๊ะ
เขาหมายถึงว่ามึงมองอะไร
เออมองมองอีนั่นน่ะรูปร่างแปลกดี
เออ ร้องไห้อยู่เหรอ
มองผ่านไปเลยเหรอ
เหรอ แล้วมันน่ามอง
เจ้าคนแปลกหน้า
ร้องไห้อยู่เหรอจ๊ะ
ก็ใช่นะสิคนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
เอ้า
เจ้ารู้หรือเปล่าว่าสถานที่นี้น่ะคืออุทยานหลวงเขตห่วงห้าม และที่สำคัญเป็นคนแปลกหน้าเข้ามาแต่งตัวก็แปลกแต่งตัวก็ไม่เหมือนคนเลย เป็นไส้ศึกหรือเปล่าเนี่ย
ไส้ศึกไม่เป็นหรอกเป็นแต่ไส้เลือด
เฮ้ย
หมอนัด
ไม่บอกเขาทำไมอ่ะ
ทุเรศ
เอาให้เขาฟังไง
เอาตังค์ก่อนเถอะ นี่รูปร่างดีด้วยนะ
ขอบคุณครับ มีน้ำใจกันเองพี่นะขอให้ร่ำรวย
มึงบ่นอะไรอ่ะ
มึงไม่เก็บเสียงไว้เล่นลิเกบ้างเลยไง
ก็พูดให้รู้เรื่องดิเออเบาๆก็ได้
หนู กี่เดือนแล้วลูก ไอ้มาเป็นคอกหรือมั้งน่ะ
กูไม่ได้ท้อง
เอวกระตูดมึงอยู่ไหนนะกูถามจริง
ใครขโมยถุงเท้าอีกข้างหนึ่งเหรอ
ปากดีเดี๋ยวมึงโดน
คนบ้าแล้วไม่มีคอเลย
ขอบคุณครับ
อย่ามาว่าพระพี่เลี้ยงส่วนพระองค์ของเรานะ
พระพี่เลี้ยง
ใช่แล้ว
ใช่
รูปร่างอย่างมันยังจะให้เลี้ยงอีกเหรอถามจริง
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึง
ก็มันเลี้ยงอะมันกินคนเดียวหุ่นเลยเป็นแบบนี้
ดีจริง
เออ
ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
ขอโทษนะเราหลงทางเข้ามาเธอเป็นใครแล้วแผ่นดินนี้คือแผ่นดินของใครกัน
เราจะขอแนะนำตัวให้รู้จัก ฉันเองที่นามว่าองค์หญิงขวัญชนก เป็นจอมกษัตริย์แห่งแผ่นดินสาวัตถีที่เจ้ายืนกันอยู่นี่แหละ
องค์หญิงขวัญชนก ถวายบังคมกระหม่อมฉัน ไม่รู้ว่า องค์หญิง คือองค์หญิงขวัญชนกกระหม่อมขออภัยด้วยพี่ค่ะ แล้วกระหม่อมฉันสองคนเนี่ยเดินหลงทางเข้ามา ออกตามหาน้องชายมาสองวันแล้ว เดินไปเดินมาก็หลงมาอยู่ที่อุทยานหลวงแหละพี่ค่ะไม่ได้มีเจตนาจะบุกรุก เออแล้วเมืององค์หญิงเนี่ยมี ผู้ชายที่ชื่อสิงแก้วอยู่บ้างหรือเปล่าพี่ค่ะ
สิงแก้ว
ตามหา
มาตามหาน้องชายชื่อสิงแก้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่พี่ค่ะ
แม่ทัพในเมืองของหญิงนะก็มีอยู่คนหนึ่งเขาก็นามว่าสิงแก้วแต่ว่าหญิงไม่รู้ว่าจะใช่น้องชายของท่านหรือเปล่า
เฮ้ยที่อย่างนั้นกระหม่อมสิงห์ทองเนี่ยขอไปพบหน้าเขาได้หรือเปล่าพี่ค่ะ
จะไปพบเหรอถ้าหากว่าตอนนี้นะเห็นทีว่าคงจะไม่เหมาะเอาไว้พรุ่งนี้เช้านะไปเข้าเฝ้าหญิงที่ท้องพระโรงหลวง
เออ
แล้วหญิงจะพามาให้รู้จักก็แล้วกัน
แต่ขอเดชะกระหม่อมเนี่ยรอได้แต่ว่า นั่นในระหว่างรอกระหม่อมจะไปพักที่ไหนกันเล่าบ้านอยู่ไกลด้วย
ก็ ถ้าไม่มีก็อุทยานหลวงของหญิงนี่แหละก็นอนไปก่อน
ได้ได้ได้
ที่นี่นอนได้หรือพี่คะ
ได้พี่ค่ะ
แล้วก็ตาคนนั้นน่ะจะมากัดกินดอกไม้ฉันไม่ได้นะ
คนไม่ใช่สัตว์ประหลาดบอกกระหม่อมบอกอีกคนนั้นดีกว่านะ
และถ้าหากว่ากลัวก็เดี๋ยวให้พระพี่เลี้ยงนอนเป็นเพื่อน
เออไม่เอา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 อยู่อยู่สองคนนี้แล้วมึงเชื่อกู
ทำไมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจหญิงขอตัวไปพักก่อนนะ
ปลอดภัย เชิญองค์หญิงเสด็จ
งั้น เชิญเสด็จพี่
เฮ้ยองค์หญิงงูเฮ้ยงู
เฮ้ย
งูเห่าด้วย
ช่วยด้วย ไปแล้ว
ไหนอะ
แอะ
เฮ้ย
แอะกลัวงู
ช่วยด้วย
แอะ
ช่วยหญิงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน
แอะ
กลัวงูฉก ต้องตกใจ มายืนให้ชายคุกกอด
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่หนูกลัวงูจ้ะพี่
เหรอ
จ้า
งูทำไมอ่ะ
งูมันจะกัดอีอีอีหนูจ้ะพี่
เหรอ
ช่วยด้วย
ไม่ไหวแล้วพี่
โอ้โห เฮ้ย
ตายไหม
ใจเย็นๆก่อนองค์หญิง
ไอ้พวกมาพาดทำไงเนี่ย
ถู กตัวชายเมื่อไฟ มาช็อตมาถูกคุกกอดไว้ ช่วยด้วย
โอ้
ถ้าหากหัวอกพี่มันอุ่น
ไล่งูไปที
ก็ขอให้แม่คุณกอดต่อ
พอมองเห็นชายรูปละลอ
อีกแล้ว
ตาเป็นไรอ่ะ
ปิ๊งปิ๊งไง
สงสัยจะมาอีกสักคนสักไง
อะไร
อะไร
เปล่าไงเดี๋ยวมีคนมาชอบอีกคนเนี่ยคนเนี้ย
พอมองเห็นชายรูปละลอ
ตายแล้ว
ให้กอดต่อ ยังไม
โอ้
่ ไล่เหี่ยวไอ้เหี่ยวมันจะฉก
เฮ้ย ไอ้เฮา
ช่วยด้วย
ก็ไอ้เฮาน่ะไปแล้วระวังเจอไอ้เหลือมก็บอกฉันนะ
มึงเลี้ยงไว้ด้วยเหรอ
อยู่ที่บ้านไม่ได้เอามา
แหมที่สุดดีจริงๆไม่เคยพบเคยเจอ
ตายแล้ว ตั้งแต่เกิดมาไม่เคย
ทำไมเป็นคนดีอย่างนี้เนี่ย
คนดีคนดีคนดี
ดีจริงอย่าไปแดกงูเขานะเธอ รู้ไหมจ๊ะ
ไม่เคยโดนใครกอดมาก่อนเลยอะดูสิขนลุกไปหมดเลย
ก็ผมก็ไม่เคย โอ้โห
หลา หลาจ๊ะ ว้ายตกใจน่ากลัว น่ากลัวจังเลย
ทำไมก็ตกใจเหมือนกัน
อ๋อแล้วแต่
ยิ่งร้องไห้ เพราะอกหัก เพราะหลงรักสิ่งแก้ว
โลกมันเนี่ย
ก็เริ่ม มีใจผ่อง
ตกอกตกใจหมด
แผ้ว มาพบแล้ว
เบล
คนใหม่
ได้
ถึง เพิ่งจะ เพิ่งรู้จัก ก่อนนึกรัก ถูกใจ
รองเท้าไม่ใส่มาไม่มีเหรอ ใส่รองเท้ามา
ผมก็ตกอกตกใจหมดเลยแล้ววิ่งมากอดแบบนี้คนไม่เคยด้วย คนลุกไปหมด